อันนี้เป็น Isuzu D-Max นะ เป็น Standard ปี สองพันสิบแปด นะครับ โอเค เป็นเกียร์ automatic ครับ เดี๋ยวจะมาดูก่อนทำหลังทำกันนะครับ เป็นยังไง อันนี้ขึ้น dyno เป็นเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ครับ ปี สองพันสิบแปด วันนี้เดี๋ยวมาดู isuzu นะ สามพัน นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนทำนะครับ ว่าเป็นยังไง คีกอากาศตันตีฮะ เดี๋ยววัด อ่า อันนี้กดคันเร่งนะครับ กระแทกล้อรอบอยู่นะครับ นี่ อืดจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปลด traction control ก่อนเพื่อวัดแรงม้าก่อนนะครับ โอเค โอเค ต้องให้ขึ้นสองดวง โอเคครับ อันนี้ปลด traction ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงจาก dyno เราปิดปุ่ม traction control มันก็จะกลับเป็นปกตินะครับ โอเค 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 เดี๋ยววัดแรงม้าก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่า ล็อกความเร็วหรือเปล่านะครับอันนี้เราเหยียบตมต่อนะครับเพื่อจะดูว่าล็อกความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เหยียบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ยรถจะตัดแล้วนะเร่งไม่ขึ้นแล้วเนี่ยกระแทกคันเร่งเนี่ย นะครับ อีซูซุก็จะล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโอเค โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ ลดความเร็วลงแล้วเดี๋ยวดูกราฟ dyno ด้วยกันนะครับนี่พร้อมกับเจ้าของรถนะฮะอยู่ด้วยกันเลยว่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เหยียบเหยียบให้ดูเราเต็มเต็มจริงๆ ไม่มีกั๊ก แท้จริง โอเคอ่ะไปดูกราฟกันดีกว่า โอเค นี่ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ แรงบิดสามร้อย สามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนะครับ โอเคครับอันนี้คือเดิมๆนะครับ Remap หนึ่งจุดแปด นะครับ เกียร์ออโต้อันนี้คือก่อนทำนะครับ โอเคอันนี้ให้เจ้าของลองดูครับ คนละเรื่องไหมครับ เรื่องไหมครับ กดปุ๊บมาเลยนะรอบ ชัดเจนนะไม่รอ โอเคอ่ะไปเดี๋ยววัด dyno กัน อ่ะขึ้นรถเลยขึ้นฝั่งโน้นเลยไป อันนี้ให้ดูว่าคันเร่งเบาไหม โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูหลังทำนะครับเดี๋ยวเราต้องกด traction control ก่อนนะครับกดปิดระบบก่อน โอเคเพื่อเราจะได้ขึ้น dyno กัน โอเคอันนี้เดี๋ยวมาดูหลังจูนนะครับดูที่คันเร่งนะดูที่รอบเครื่องนะครับ เนี่ยแต่นิดเดียวรถเครื่องมารอเลยเห็นไหมครับ ถ้าคนขี่สู่สามพันจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับแตะขึ้นไม่ขึ้นนะก็ดูในคลิปคงจะไป compare กับรถตัวเองดูครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะวัดที่เกียร์เดียวกันก่อนนะครับ อันนี้กด นี่เปลี่ยนยางมาใหม่นะฮะกดก็ล้อฟรีแล้ว โอเคเดี๋ยวเราวัดที่เกียร์เดียวกันก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวจะวัดทุกเกียร์ให้ดูแล้วดูว่าปลดล็อกความเร็วหรือเปล่า โอเค อ่ะ โอเค อันนี้ไม่มีควันนะครับ ไม่มีควันดำไม่มีอะไรทั้งนั้น นะครับ ไอ้ดันที่ออกมาคือเขม่าที่อยู่ในถ้อยเสียเก่าที่มันเหยียบแล้วมันไม่ออกครับมันก็จะล้างออกมา โอเค อันนี้ D-Max สองพันสิบแปด นะเกียร์ออโต้นะครับอันนี้เดิมๆนะดูกันว่าเป็นไง โอเค อันนี้วัดที่เกียร์เดียวกันก่อน อันนี้คือของเดิมนะร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ สีแดงนี่นะครับอ่าแรงบิดสามร้อยนะครับสามร้อยสามสิบเจ็ดก็คือสีเส้นสีชมพูนี่นะครับ อันนี้แรงม้าเป็นสีแดงของเก่านะครับ ส่วนอันนี้สีน้ำเงินคือแรงม้าใหม่ นะครับอันนี้แรงบิดของใหม่ แรงบิดก็มาทางนี้ครับแรงม้าก็ลากไปทางนี้นะครับแรงม้าคือหน่วยเป็น พี เอส นะครับเป็น wheel drag นะครับแรงม้าที่ล้อแล้วก็ หน่วยของ torque แรงบิดก็จะเป็นนิวตันเมตรนะครับ ก็แรงม้าใหม่ ก็ได้ประมาณสองร้อยสิบเอ็ดม้านะครับแรงบิดที่ห้าร้อยหกสิบเก้านี่คือเกียร์เดียวกันนะครับ นะเกียร์เดียวกันนะเจ้าของอยู่ด้วยกันตอนทำเลยนะครับโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคที่เกียร์เดียวกันนะอันนี้เดี๋ยวลองทุกเกียร์ดูโอเคอันนี้เดิมๆเลย เพราะบางคนได้เหยียบเต็มหรือเปล่าถือว่าของเราจุดด้วยกันเลยครับทุกขั้นตอน เหยียบว่าของเราจุดด้วยกันเลยครับทุกขั้นตอน เหยียบเต็มไม่เต็มเจ้าของรถไอ้นั่นเลย รู้กันเลยแล้วครับโอเค อันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เราวัดกัน นะครับเป็นที่เกียร์เดียวกันไปละคันนี้จะวัดทุกเกียร์วัดทุกเกียร์เพื่ออะไรอะฮะวัดทุกเกียร์เพื่ออะไรอะฮะ เพื่อเราต้องการดูว่าเกียร์มัน smooth ไหมเป็นเกียร์ต่อเนื่องไหม ปลดล็อกความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจริงหรือเปล่านะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูกัน เริ่มเลยนะครับ บอกแล้วนะ ลมใหม่แล้ว ถ้าวิ่งไม่ทะลุจริงๆไม่วิ่งถนนไม่ทะลุสองร้อยผมคืนเงินเลี้ยงข้าวให้ เห็นไหมเกียร์มัน smooth กว่าเดิมขึ้นแล้วตืดตืดตืด
ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องกว่าเดิมอ่าเดี๋ยวเราไปเอาข้างนอกแล้วเดี๋ยวปรับเกียร์จะรู้ว่าถอนคันเร่งแล้วรถมันไหลอะไรยังไงเป็นไงไหลเป็นโลก็เอาถอนคันเร่งแล้วรถมันจะตื้อ เหมือนคนเหยียบเบรกอ่ะเหมือนเข็นสิบล้อตลอดเวลาก็เลยกินน้ำมันเดี๋ยวถอยไปไหลเป็นโลแตะนิดเดียวก็ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันเดี๋ยวมาดูกราฟกันก่อนดีกว่า ไปลองดูด้วยกันเลย อันนี้คือเหยียบชิวๆเลยนะอ่าได้ยินเสียงว่าล้อฟรีนะล้อเอียดเลยนะ
นิ่มขึ้นเยอะ
อ่านี่ล้อนี่ใหญ่ๆล้อเอียดเลยนะครับ โอเค อันนี้คือเหยียบเรื่อยๆไม่ไม่ได้เคสอะไรเลยเหยียบแบบออกตัวธรรมดาเนี่ย สองร้อยสามแรงบิดประมาณเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกนะความเร็วปลายสองร้อยยี่สิบแต่จริงๆมันยังไปได้อีกนะครับเดี๋ยวพอแล้วผมกลัวยางระเบิด โอเคอันนี้เดิมๆเลยนะครับรถ เป็นยูสุ นะเกียร์ออโต้นะครับ สามพัน เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ สามารถปลดไปขับสองได้
หน้าแม่งยก ดีแบบ รู้เลยว่า
ไงอยู่ข้างนอกรู้เลยใช่ไหมหน้ารถเชิดเลยใช่ไหม โอเค โอเคเรียบร้อยครับโอเค อันนี้ฮะต้นเหตุของแรงม้าไม่ขึ้นนะกออากาศตันนะครับ เนี่ยตันปีเลย ส่องแดดยังไม่เห็นเลยครับ เอาเนี่ยเป็นไงบ้างขับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับแล้วเป็น feel แบบ ยังไงดี
ออกตัวดีไหม
หนึบหนึบมันแรงครับผมคือ
แล้วอัตราเร่งดีควันไม่มีนะ
ไม่มีเลยครับพี่คือผมต้องการแบบนี้พอดีเลยครับพี่คือเราไม่เน้นแบบสร้างมลพิษครับผมเราเน้นความแรง
มันเป็นควันใช่แล้วก็คลิกดาวอะไรง่ายขึ้นตอบสนองดีขึ้นไหม
ใช่ครับพอดีผมลองกลับรถดูแล้วเหยียบตัวออกล้อล้อฟรีแล้ว
โนฟรีนะไม่ได้มโนนะ
ไม่ได้มโนอะพี่คือผมกลับรถปุ๊บแล้วเหยียบผมกลับรถปุ๊บแล้วเหยียบปุ๊บแล้วปืด
เออ เพื่อนเมาอย่าให้อย่าให้ลองนะ
ไม่ให้ลองครับพี่
<laughs> เตือนแล้วนะ
ใครใครเมาไม่ให้แตะเลยแตะแตะ
เออแล้วก็คันเร่งการตอบสนองรถจะไหลขึ้นไหมที่เรา
รู้สึกว่าคันเร่งเบาเบาขึ้นมากเลยครับใช่ครับเมื่อก่อนผมต้องแบบกระทืบกระทืบให้มันกว่าจะไป
เราถอนเราถอนคันเร่งก็จะเบาถอนถอนคันเร่งก็ไหลขึ้นเนาะ ไม่มันมาไอ้มันไม่มาแล้วอันนี้กดนิดเดียวห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไหลละ
ใช่ครับ เหยียบสิบเปอร์เซ็นต์เองอะอันนี้สิบเปอร์เซ็นต์ก็มาแล้ว
อยู่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ โอเค happy นะ
happy มากเลยพี่
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ